อ่ะ เรามาดูจารย์วาวนะครับ แหม เข้าขั้นอาจารย์แล้วมั้งนี่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า ขยายสระได้สวยขนาดไหนครับ โอ้ สั่นหน่อยครับ ก็สวยอยู่ แต่ไม่ลึก จารย์วาวไม่ล้วงลึกเลย ใช้ได้เว้ย ดูดิ โอ้ เข้าขั้นจารย์แล้วเนี่ย บ้า ฝีมือใช้ได้เลย โอ้ ดูมุมดิ จารย์วาวกับจารย์บอมนี่ ใช้ได้เลย ผ่าน รู้สึกว่าผ่านนะครับ ประมาณเมตรกว่าครับ เกือบเมตร 50 ประมาณเมตร 50 นะครับ ทำไมไม่เอาให้ลึกกว่านี้เนาะ แต่ว่าปลาไหลเยอะนะ ก็ใช้ได้ครับ อันหนึ่ง ใช้ได้อยู่ ใส่ดินครับ ทำเป็นโคกตรงนี้ว่าจะยก จารย์อูนก็ว่าจะยกคอกวัวครับ จะทำคอกวัวตรงนี้ เสียดายเนาะ ถ้าล้วงเนี่ยสุดบูมเนี่ย ก็น่าจะประมาณ 2 เมตร 50 ได้อยู่ ได้ดินอย่างเยอะนะครับ แต่ก็ว่าเจ้าของเขาอยากได้ขนาดนี้ โอเค จัดให้ เอาวันหนึ่งนะครับ นี่ฝีมือ ถ้าทำงานก็ต้องแบบนี้ครับ งานนี้ทุกวันนี้รถเยอะนะครับ เราก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ ถึงจะอยู่ได้ ไม่งั้นเนี่ย ทำงานยากครับ ตรงนี้ก็ที่ข้างๆ ตรงนี้เลยครับ อาจารย์วาวจัดให้ เจ้าของเขาว่าสระลูกนี้เนี่ยปลาเยอะครับ แต่ดูเงียบๆ นะ น้ำปีนี้นี่แห้งเร็ว น้ำเหลืออยู่ไม่ถึงเมตรแล้วมั้ง อาจารย์วาวว่าได้ปลาไหลเยอะอยู่ ปลาไหลได้แช่น้ำไว้บ่ ถ้าไม่ได้แช่น้ำไว้นี่ก็ตายหมด ร้อนอย่างเงี้ย
ตัวนี้จะตรองโน่นท้องไง
แน่นอน นี่เจ้าของบอกว่าจะทำคอกวัว วัวสองตัว เมื่อกี้ก็หลวมมากแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนบูชเลย เปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรก็หลายตังค์ครับ ขนาดขุดแค่นี่นิดเดียวยังได้ดินอย่างเยอะเลย แล้วก็ไม่ลึกด้วย ถ้าลึกนี่ได้ที่กว้าง วัวแค่สองตัว ตรงนี้เนี่ย คอกวัวฝั่งโน้นก็ไม่รู้ให้ทำอะไรครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ สวัสดีครับ